อืมเจ้าพี่ หน้าโดนโดนปลดตำแหน่งไปแล้ว แล้วอย่างนี้ พระคู่มั่นก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วใช่ไหมเพคะ เอาอย่างนี้สิเพคะผมจะมีแผนการ
เขาหมายความว่ายังไง
เราก็แก้ไข แก้ผ้าเอาหน้ารอดเราก็ให้กนกวันเนี่ยแต่งงานแทนใช่ไหมคะ
เสด็จแม่ จะแต่งได้ยังไงล่ะเพคะหม่อมฉันไม่ใช่พี่นางขวัญชนกนี่หม่อมฉันไม่แต่งหรอกเพคะหม่อมฉันทำไม่ได้
ทำเพื่อแม่ไม่ได้เหรอลูก
ทำไม่ได้
ยังไงเจ้าก็ต้องแต่ง
หม่อมฉันทำไม่ได้จริงๆเสด็จพ่อ
ทำไม เดี๋ยวก่อน ถ้าในเมื่อจะพูดอย่างนั้น
มันไม่มีหนทางแล้วนะเจ้าพี่
พี่ก็ไม่มีทางเลือกยังไงแล้วก็หลกวันช่วยพ่อหน่อยนะลูกนะ
มันไม่มีทางเลือกแล้วนะลูก
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวทำให้แม่ ให้แม่เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างและกนกวันก็ดูแม่เขานะศรีวิกา
ก็ได้เพคะ
ถ้าเธออยากให้ลูกทำเอางี้ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างว่าจะทำยังไงนะ โชว์ power หน่อย
โอ้โห
ได้ไหม
นี่ต้องให้ถึงมือหม่อมฉันตลอดเลยเหรอ
นะ เมียพี่มันเก่งอยู่แล้วอยากให้ลูกมาดูนะลูกนะ กนกวัน
ก็ดีนะพี่อีคนนั้นก็ทำได้สิไหมคะทำไมต้องใช้หม่อมฉันด้วยล่ะ
เธอทำสวยกว่าเยอะนะ เชื่อพี่สิ
ผมจะไม่อยากแต่งนะเสด็จพ่อ
อ่า
ไม่ได้
เดี๋ยวดูแม่นะลูกนะ
ดูแม่ไว้เป็นตัวอย่างลูก
อ่ะ
ไม่อยากทำเลย
เตรียมตัวแล้วสิวิกาพร้อมหรือยัง พร้อมนะ
พอแล้วไหมคะ
ขวัญชนกเอ้ยขวัญชนกมาหาพ่อหน่อยสิลูกขวัญชนก
โอ้
โอ้โห นี่ มันต้องตาแหลอย่างแม่เขาดิ
อะไรนะเพคะ
มันต้องอย่างแม่เขาดิลูก เออเข้าท่ามานี่ศรีวิกา ทำได้ไหมลูกฮะ
ที่ทำไม่ได้ก็ต้องทำใช่ไหมคะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นแม่เขาหลวง พากนกวันไปเปลี่ยนเนื้อเครื่องยนต์เครื่องทรงสมัยนะ
แล้วเสด็จพ่อจะแต่งเองล่ะ
หน้านี้เขายังไม่พร้อมลูก
มีฤดูด้วย
อากาศหนาว
ยังไม่ถึงฤดูลูก
เนี่ย กนกวัน ลูกเรายอมแล้ว ศรีวิกาเธอก็จำไว้นะไอ้หลานชายคนโตที่มา
รับเจ้าสีเผือกปลอมตัวมาครับ
หลานคนนี้มันดุเอาการ
ใช่สิไหมคะ
หากมันถอยออกมาต้องของมันมาโต
พร้อมด้วยลุง ฤทธิ์
เอาเถอะนะเชื่อใจสิของฉันสิ
หนึ่ง
ถึงแล้วพระองค์ท่าน
โอ้
ทำอะไรแต่งตัวอะไร
สองคนนี้ไปบวงสรวงที่ไหนวะเนี่ย
มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พ่อเขาก็ <laughs> นี่กูมางานแต่ง
อ่า
มึงจะไปตั้งเสาภูมิไหนกันน่ะ
ไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิ
แล้วปะแป้งเหรอเออเขาปะอย่างนี้เออน่ารักมึงปะอะไรเนี่ย
ทีเดียวเลย
อ๋อชอบป้ายอย่างนี้เลย
ไอ้ อ่าอ่าอย่าไปป้ายสวน
ทำไม
เข้าจมูก
อ๋อ
แล้วนี่นี่เราถึงถึงถึงไหนแล้วเนี่ย
แผ่นดินของเดชอุดมแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
มึงกูปลอมตัวมาเนี่ย
แต่หม่อมฉันบอกก่อนว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่ได้ฆ่าเทพประธาน
อ๋อแล้วมึงทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะ
มีคนมาช่วยไว้
ใครมาช่วยมันอ่ะ
ไม่รู้ใครแต่มันมันรอดไปได้
แล้วปล่อยมันรอดได้ยังไงอ่ะ
รับรางวัลก่อน
อ๋อ แล้ว
รับรางวัลก่อน ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่มีรางวัลน้ำใจกับพี่เอกเพชรดารา หรือพระเอกน้องเอส
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเชียร์เอสแล้วเชียร์น้องดีกว่าโอปอโอปอ
อปอครับผม
ออกจากพันดาวอยู่เมื่อกี้
ออกจันพันดาว
เออดูอยู่กูโหวตไปสี่ห้าร้อยตอนนี้
ออกออกจันพันดาวคืนนี้พรุ่งนี้อีกแล้วตอนพรุ่งนี้หกโมงเช้าอย่าลืมดูกับ
เอาโหวตกันได้ครับพิมพ์ไปที่ห้าหนึ่งห้า
เออ ใช่โหวตเลยเพราะกำลัง
แล้วก็กดสี่ตองเจ็ดตองแปดเนี่ยครับ
ใช่ถึงเที่ยงพรุ่งนี้
ครับ ถึงเที่ยงพรุ่งนี้
อ่าช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย
ก็ลืมก็อย่าลืมดู
เรื่องกินขัดกอที่มึงออกอ่ะ
ออกทำไมอ่ะ
เออเรื่องเรื่องเรื่องนี่ กูปลอมตัวมาเป็นเทพประธานนะเทพฤทธิ์ห้ามเรียกเลยเข้าใจไหมเนี่ยแล้วของอ่าของพระยืนแอนนั่นดูเลย จะให้ถามใช่ไหม
นึกว่าจะไม่ถามซะแล้ว
อ่าถามถามพระอะไรไหมเนี่ย
ฮะ
อะไรมั้ง
อันนี้คุณแผนอันนี้ไอ้นางกวัก
ขุนแผนกับนางกวัก
คุณแผนนางกวัก
มีประวัติไหมอยากรู้
มีไหมคะ
เออมึงลองเล่าประวัติให้ฟังดิ
อันนี้คือเป็นพระขอขอพูดออกตัวก่อนเลยนี่คือเรื่องจริงนะ
เออ
อันนี้เป็นพระของคุณยายคุณยายกิม
ไม่จริง
เขาเคยขายเอ่อมะนาวที่ตลาดไทย แต่ว่า
อ๋อ
ในตลาดไทยว่าง่ายๆถ้าเอ่ยชื่อยายกิมนี่รู้จักกันทั้งตลาด
มึงพูดจริงไหมเนี่ย
จริงๆพวกท่าน
มีประวัติยังไง
คือจริงๆเลยคือยายกิมเนี่ยเขาเป็นคือขายมาโอ้โหร่วมเจ็ดสิบปีอ่ะ
ไข่มะนาว
ขายมะนาวเนี่ยหลานยายกิมเลย
เออ เออ
คือเขาขายอยู่ในตลาดไทยอ่ะคือว่าง่ายๆ แม่ค้าร้านอื่นหรือแผงมะนาวอื่นสู้เขาไม่ได้วันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสามสี่หมื่น
ยายกิมเนี่ยนะ
ยายกิม
แล้วไงวะ
คือนี่เอาบูชาพระดี
เออ
อันนี้คุณแผนอันนี้นางกวักใช่ไหมล่ะก็
เออ
คือขายดีอ่ะแม่ค้าคนอื่นเขาก็เลยไม่ชอบพี่หน้าเขาเลยลงขันจ้างมือปืนเนี่ยจะมาฆ่ายายกิมเลย
จริงดิ
จริงๆออก หน้าหนึ่งเดลินิวด้วย
เหรอ
จริงๆแล้ว
ได้ไงได้ไง
ก็ลงขันจ้างมือปืนจะมาฆ่ายายกิมนี่นอนอยู่ใต้เข่งมะนาววันนั้นเห็นกับตา
ใครมึงนอนอยู่
นอนอยู่ใต้เข่งมะนาวเห็นกับตาเลยยายกิมกำลังขายเลยมะนาวไม่ได้มะนาวมือปืนเดินเข้าเลยควักสิบเอ็ดมม
โหใหญ่เลย
จ่อหน้ายายกิมอ่ะ
เออ
พอเห็นยายกิมคล้องนางกวัก
กับขุนแผน
ใช่ไหมกับคุณแผนเนี่ย เก็บปืนเลย
มือปืนจะยิงยายกิมแล้ว
เห็นเห็นคุณแผนกับนางกวักเนี่ยยายกิม
ขุนแผน
รอดแล้ว
อยู่โยคงกระพันเลย
คุณแผนนี่ ใช่ แถวข้าอยู่ยงคงพันใช่ไหมมือปืนเก็บปืนเลยเดินออกจากร้านเลย
เออ โอ้
นางกวักกลัวน้อยหน้า
ทำไมอ่ะ
กวักเรียกมือปืนกลับมา ยิงยายกิมตายคาเข่งมะนาวเลย เห็นกับตา
เหรอ
ถ้าตลาดไทยขอเช่าเนี่ย
พัดตลาดไทย
ถ้าตลาดไทยขอเช่า
อ๋อ
ให้องค์ละแปดหมื่น
มึงมึงไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่ปล่อยอีกที่บอกให้ไม่ได้ไว้ให้หลาน
อ๋อ
แล้วตอนนี้มีใครมีใครเนี่ยมีเบอร์ตาชัดไหม
ทำไม
จะโทรไปปล่อยสักพันห้า พอแล้ว
ไปมึงมึงไร้สาระแล้วไปจะเข้าไปไหม
เข้าไปเลย
อ่ารีบไปเลย
เออ
เทพประธานนะเทพฤทธิ์ไม่มีนะ
ที่ประธาน
เออโอเค
อ่า
เดี๋ยวรีบแต่งรีบกลับเลยมีธุระ
รีบแต่รีบครับ
เอาดีครับ
เออดีลูก
ใครเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเราเป็นใครเนาะ
เทพประธานไง
อ๋อ เทพทาน
เออ เทพประธาน
แล้วมาอย่างนี้กองกระดิ่งมันมาแล้วไงลูกเหรอ
ของเกียรติยศนี่ไงมาแล้วเนี่ย
มาแล้วก็จะมาแต่งงานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลูกอีพิกามานี่ก่อนมานี่ก่อนหลานมาหลานมาโอ้โหมาไม่ให้อาทั้งตัวเลยนะลูกนะ
เดี๋ยวแต่งงานเลย
ไหนเจ้าสาวไหนเจ้าสาวที่บอกนี่
คนนี้มาเจ้าสาวอ่ะถ้าคนนี้ไม่ต้องแต่งกูขึ้นหอนเลย
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ใจเย็นก่อนโอ้โหมาถึงก็รีบร้อน
แล้วคนนี้
คนไหน
คนนี้เจ้าสาวเนี่ย
ถ้าคนนี้
ไปเร็ว
ถ้าคนนี้ก็ต้องไม่ถอนมั่น ใครเนี่ย
นี่นะข้าหลวงลูก
นี่ไม่รู้อะไรที่แล้ว
ใส่สีเดียวกูด้วย
ประกวดนางนพมาศได้ที่หนึ่งทั้งตำบลเนี่ย
เจ้าพี่
ทั้งตำบลประกวดได้ที่หนึ่ง
ใช่
ประกวดกี่คน
มีมาคนเดียว
รอสักครู่หนึ่งเถอะนะเจ้าสาวไม่มาเดี๋ยวก่อนอาถามอะไรหน่อยเสด็จพี่เทวราชมาได้ไงลูกเหรอ
ว่าไง หาไม่ได้
ออกไม่มา
ไม่มาเพราะอะไร
ป่วย
โอ้โห อาสบายใจจริงเลยนี่ไม่เป็นไร
ป่วย เอา
เดี๋ยวศรีวิกา
เพคะ
ไปตามลูกมาไป
โอ้ยได้เลยเพคะ
บอกเสด็จพี่เทวทานมาแล้ว
เฮ้ยนี่ยังสวยอยู่เลยเนี่ย นี่เมียท่านลุงเหรอ
พระเจ้าป้าลูก
โอ้โห สวยเลย
มาอย่างมาอย่าง
โอ้โห เจ้าสาวเหมาะกับเจ้าบ่าวเลย
สวยจริงๆเลยลูก
ศรีวิกาไหนลูก
มาแล้วเพคะ
ไหน
เจ้าสาวเดินมากูนึกว่าพวกปลาหมอสี
เนาะ แหม ยิ้มยิ้มหน่อยสิลูก
ผมว่าโลกมันสีเลย
ใช่ลูกแล้วมันเหรอ
เออทำไมหน้าม้อยอย่างนั้นเนี่ย
ใครเออ ใครเจ้าสาวเหรอ
นี่เออใช่ใช่ลูกสาว
เออใช่
ขวัญชนกลูกเออ
ขวัญชนก
นี่แหละขวัญชนก
ยิ้มหน่อยสิลูกขอจะน้อง
สวย
แต่งงาน
ปากสีเออจะเป็นแนวนี้นะฝรั่งนะ
อันนี้อันนี้ฝ่ายยุนไม่ชาไข่มุกเนี่ย อ้าวไม่ไม่ดัง
เออ อ่ะแต่งแต่งเดี๋ยวแต่งเลย
เดี๋ยว พี่พาดก่อนพอเลย
ต้องแต่ง
เอาไหน
ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ
อะไร คิดว่าคือ
บัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านเทพราชเดินทางมาถึงหน้าเมืองอีกแล้ว
เฮ้ย
ก็บอกว่ามาไง
ไปไหนมาไหนครับนี่ ต้องดูดีครับ
เฮ้ย มึงเหมือนยมทูตมากเลย แต่งตัวอะไรเนี่ย กุมาร กุมารเหรอลูกเทพเหรอลูก นี่ หันหล่อด้วย กุมาร รอพ่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปเคลียร์กับพวกข้างใน ทำไมลูกพ่อจับไม่ได้หรือไงฮะ เย็นตรงไหนแล้วร้อนจะตาย รอตรงนี้นะ ไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวออกมารับ ดูแลพวกนี้เอาไว้ ไอ้ตัวขาวเนี่ย ผู้ทรงสิทธิ์เนี่ยดูไว้เดี๋ยวมา ประดับโคมปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม โรงวิสัยเขาจัดงานอะไรกัน ท่าน
ถามให้ลูก
เราคุยกับท่านอยู่
อ้าว
ที่นี่มีงานอะไร
อ๋อ งานงานแต่งยังไงลูก
งานแต่งใครอ่ะ
ขวัญชนกกับเทพประธาน
เทพประธาน
ถูกต้องลูก
มันถึงเวลาแล้วเหรอ เราเทพราชเป็นพี่ยังไม่รับรู้อะไรเลย แล้วท่านเป็นใคร
อ้าว
ชื่ออะไร
ทำอาไม่ได้
อะไรล่ะชื่ออะไร
อา อา
อะไร
อาเด็ก
เจ๊อะไรเจ๊อะไร
เด็กเด็ก
เจ๊อะไร
เด็กอุดมลูก
เจ็บขาเจ็บขา
ทำไมมึงดุจังวะ
เราเจ็บขาแล้วนะท่านไม่พูดสักที
เด็กอุดมลูก
เป็นพระเจ้าอา
อ้าวทำอาไม่ได้แล้วลูกเหรอ
ไม่ได้มาหลายปีขอโทษด้วย
อ๋อ
อ้าวแล้วแม่คนนั้นใครอ่ะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จำไม่ได้เหรอ
สีอะไรไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะสีอะไร
สี สีไงสี
สีอะไร สีอะไร
สีขยะ
สีวิกา
เออ
สีวิกา
สีอะไร
สีวิกา
เป็นใครอ่ะ
เหรอ
เป็นอะไรกัน
จำไม่ได้แล้วคะ
ใครเมียใครผัว
ฮะ
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเหรอ
ถ้าเกลียดเจ้าไปเลย
เป็นเมียเป็นผัวนะ
เออ
เดี๋ยวรอนี่ก่อน
เออเออมึงรีบไป
แหมมีแสกหน้ากันด้วยตรงนี้ เอ้า แม่นาง หันหลังคุยกันทำไมอ่ะ ปกติคนเราไม่ต้องหันหน้าคุยกันจะรู้เรื่อง
จะดีเหรอ
หันหน้ามาสิ หันหน้ามา ชื่ออะไร
เอ้ย
ชื่ออะไร
พี่ขวัญนี่คะ
ขวัญอะไรอ่ะขวัญอะไร
พี่ขวัญ พี่ขวัญเป็นนกอ่ะนกอ่ะนกเขาจะกู
นกอะไร นกอะไร นกเขาจุกกู้ อ้าว เป็นคู่มั่นเทพประธานใช่ไหม
พี่คะ
ไม่เคยเห็นหน้าน้องสะใภ้ขอดูหน้าเงยหน้าขึ้น
จะดีเหรอ
เงยหน้าขึ้นมา
เออจะจะ
เงยหน้าขึ้นมา
ทำไมถวายบังคมไหมคะ
โอ้
โอ้ ไม่มองเหมือนจับผิดเรา อุ้ย
แล้วของส่วนแม่นบ่
ใช่ใช่แล้ว เดี๋ยวไอ้กระด้อยเฮ้ย ไม่ ไม่ไม่ใช่เราเทพราช
บ่แม่น
นี่เราขวัญชนกอะ ดอกเต็มหัวมันหมด มันขนตาเหรอ ไม่ต้องกระพริบเราหนาว อยู่นี่ก่อน แล้วกลับมาเคลียร์ด้วย ไปไหนนะ โอ้ยขยันหลับ ไม่ต้องรับ โอ้โห เฮ้ย เป่าทำไม
เป่าให้ดังเลย
รู้แล้วแล้วมันเวลาเป่าปีมึงเหรอ
ทำไม
คนปีเขาอยู่โน่น โน่น
คุยกับเมียมัน
คุยกับใคร คุยทำไมมาทำงานบอกเมียอยู่บ้าน
น้ำเพชร
มันมันกำลังง้อเมียมันอยู่
ทำไมเมียเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ต้อมมันทะเลาะกับเมีย
ต้อมไหนมึงแหกตาดูใครเป่า
ใครเป่ามันเนี่ย ไอ้จอร์จจอร์จ
นั่นแหละ
เจ้าจอร์จ
เราชอบดอกไม้
ยอดยอดยอด
เรือยอชต์อ่ะเรือยอชต์
เออไอ้ยอดไอ้ยอดอ่ะ
แล้วทำไมเป็นอะไร
มันมันโทรตามเมียมันอยู่
ไม่มีเมียไปไหนอ่ะ
ทะเลาะกับเมียมันอ่ะ
มึงรู้ได้ไงมึงเป็นครอบครัวเขาเหรอ
ก็เมียมันไปมั่วกับยามในหมู่บ้าน
ไปประจานเมียเขาแล้วมึงไปรู้เรื่องเขาได้ยังไง
กูเป็นยามในหมู่บ้านมัน
มึงเคยโดนระนาดแทงไหม มึงนี่มันชั่วจริงๆเอาปีคืนเขาไป
ไอ้ยอดเอาปีไป
ตามพ่อมึงไป เฮ้ย แต่งตัวโอ้โห มึงพูดทรงศิลป์นะ
ครับ
พระเจ้าไปช่วยไม่ได้หรอกกูแทงทะลุข้างหลังเลยเนี่ย
ไม่เข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
กูไม่เข้าให้มึงแทงไง รู้ว่าเข้าจะไป
ตลกเหรอตลกเหรอกูมาตลกขำไหมเนี่ยฮะ
ไม่กล้าเดินผ่านเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวขำตลก
ชื่ออะไร
ใคร
กูถามชื่ออะไร
เทพไง
เทพอะไรเทพอะไรวะเทพอะไรเทพอะไรเทพอะไร
เทพ
เทพอะไรอ่ะ
เทพตอนทอง
เทพปากเหลือเกิน มึงนะของเทพ
ครับ
มึงขายยาเหรอ
แม่มึงเป็นความดันเบาหวานไหมล่ะ
ไม่เป็น
พ่อมึงล่ะ
พ่อกูสบายแล้ว มึงมากับใคร เฮ้ย มาคนเดียว ถามมากับใครอ่ะ
มาคนเดียว
มึงอยากตายไหม
คนเดียว
มากับใคร
มาแค่เคพิจิตร
ไอ้เค อยู่ไหน ไอ้ตัวนั้นน่ะ
นั่นแหละ
มึงรอนี่ก่อนนะ ไอ้หนู เข้าไปดูแลมันอย่างใกล้ชิดอย่าให้มันหนีไปไหนไป
โดนน้ำมนต์กูเข้าไป ร้อนดิที่ผายลูกเทพ
เป็นอะไรเป็นอะไร ทำไมเป็นอะไรลูก เราเราต้องทนได้เราไม่ร้อนเราไม่ไม่เป็นไร
ร้อนติดโดนน้ำมนต์กูไป
เราแข็งแรงลูกอึ๊บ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  ไม่ร้อง ยิ้ม ยิ้ม ดีมากเราเข้านี่ก่อน ใครเราอ่ะ
เราถามใคร
อ้าวคุยกับเราเนี่ย
ถามเรา เทพ
เป็นเทพเหรอลูกเทพเหรอเนี่ย
ชื่อเทพ
เทพอะไร
เทพเดียวมีเทพ
เทพอะไร
เทพเดียวไง
เทพอะไรเทพอะไรวะเทพเทพอะไรเออเทพอะไรอ่ะ
พรเทพมนตวีครับ พรเทพ
นี่เหรอพรเทพ ไอ้บาส
อะ
พรเทพเหรอ
ไม่รู้ถามลูกเทพมึงดิ มึงเขาเป็นพรเทพไหม
มันไม่เหมือนพรเทพหรอก
มึงเหมือนใคร
พรพยนต์
เหมือนตรงไหนวะ
ทุกตรงหน้ามันแก่
มันพูดเองนะ
เฮ้ย เอาน้ำมนต์ใส่ทีนี้
เทพอะไรกันแน่
เทพประธานครับ
แต่งงานเหรอ
ครับผม
มีถุงมือด้วย
ใช่ครับเสื้อเป็นโกเก่า
รอนี่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเคลียร์ทีละคน เอาละ ข้าเทพราช พบหน้าพบตาครบทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นงานแต่งวันนี้ ยกเลิกไปก่อน ไม่มีการจัดงานขึ้น ทำไม
อ่า ดุจริง
เราบอกไม่ให้จัดก็ต้องไม่ให้จัด ไม่มีสิทธิ์คัดค้าน ถ้าเกิดเราอยากจะจัดจะกลับมาจัดให้ใหม่หมดหน้าที่ทุกคนแล้ว เข้าพักกัน ไอ้หนู ไป เข้าพัก
ลูกเทพแย่
ไม่เป็นไรเว้ยมีของดี เห็นไหม
พ่อฉันบอกแล้ว
อีพี่หมาฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมเธอคนเดียวเป็นคนต้นคิด
ไม่
พ่อจะเอาตรงนั้นทำอะไร ก็เธอเป็นคนคิด
น่าจะครูอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เธอคนเดียว
เฮ้ยหยุด เอายืนสั่นทำไมอะ ลงมา อยู่ล่างนู่น
เย็นเจี๊ยบเลย
ทำไม อยากลองของหรือไง สั่งให้พัก โอ้ ถ้าอยากลองดี ฟังเอาไว้นะ ถ้าถึงมาแต่งเทพประธานเวลาใด ไอ้อีคนไหนให้หน้าสักคนแล้วก็เราเทพราชจะตัดหัวมัน
อ้าว หายลืมลูกเทพซะแล้ว อ้าวไม่ตามพ่อไปเรา
หัวเราะทำไมนะ
มันร้องไห้
เออเหรอ หัวเราะกูนึกว่าหัวเราะ
มึงจะยิงกูก็ยิงมึงก่อนดิ ไม่
ไอ้หนู อยู่ไหนลูก เฮ้ย
ยังไปไม่ถูก
เหม็นอะไรไม่ไหมวะ อยู่ไหน
อยู่อยู่นี่ครับพ่อ
โอ้โห ไอ้หนู เป็นอะไรลูกใครทำอะไร
มันเอาปืนแก๊ปยิงหนู
ปืนมึงพกมาเมื่อกี้เนี่ย
มันยิงไม่ออกมันเลยยิงหนู
โอ้ยหนูเอ้ยอย่าให้เขารังแกเราได้พี่เราเป็นลูกเทพอ่ะ ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพ่อจัดการให้ แล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ ไม่ต้องกลัว
เมื่อกี้พ่อทิ้งหนู
พ่อไม่ได้ทิ้งพ่อเดี๋ยวก็นึกว่าตามพ่อไปแล้ว
พ่อไม่เรียกหนูไปด้วยอ่ะ
ปกติก็ไปกับพ่อตลอดไม่เอาลูกไม่งอนไม่งอนไปเดี๋ยวซื้อน้ำแดงให้ไป
ไม่เอาพ่อ
ทำไมอ่ะ
หวานคอ
หวานไปอีก
หวาน
น้ำส้มเปรี้ยวๆน้ำส้ม
ฮะ ไม่ไม่เอาพ่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาน้ำส้มไม่ชอบ
โอวัลตินโอวัลติน
ไม่เอาน้ำตาลมันเยอะ
น้ำตาลเยอะแล้วจะกินอะไรลูก
เหล้าขาวพ่อ
กินของดี
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเทพลูกเทพชื่อชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ครับ ฮะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
จิบหายแล้วไม่นัดกูก่อน
เอามึงเคยเล่นอยู่กูอยากรู้
ชื่อทิพย์ชื่อทิพย์
ทิปทิปทิปอะไร
ทิพโรธ
ทิปทิปรถอยู่วัดไหนเนี่ย
ครับ ฮะ
วัดไหน
อยู่วัดลิงดูดครับ
โอ้ยอยู่วัดลิงดูด
ครับ
และอาจารย์อะไรเป็นคนปลุกเสกเนี่ย
ฮะ พระครูกวยกระไปโยกฮะ
รอ
ครับ
อ๋อ
แกงกู
มึงแกล้งลูกจังเลย ไอ้เหี้ย อย่าไปด่าเขาลูกเขาเป็นพี่เรา
พี่มึงเนี่ย
ไปไป ไปโอ้ยจะดังคนจะดังเนาะ
ศรีวิกา จำไว้นะเรื่องนี้เธอเป็นคนต้นคิดเพราะฉะนั้นเธอต้องเป็นคนแก้พ่อไม่เกี่ยวด้วย
ทำไมล่ะทำไมเป็นคนเดียวนะพี่พี่มีส่วนร่วมกับพวกฉันนี่นะจะไปไหน